เพื่อนๆครับ ตอนนี้ ผมกำลังติดอยู่กลางป่า เป็นป่าลิโอซูโดนาในเมืองวากันดาครับ ตอนนี้ผมติดอยู่มาประมาณเจ็ดวันกับยี่สิบสองชั่วโมงแล้วครับ ผมหาทางออกจากป่านี้ไม่เจอแต่ตอนนี้ ผมรู้สึกหิวมากครับ ผมต้องหาอะไรกินซะแล้วล่ะครับ ไม่งั้นผมตายแน่ ฮ่าฮ่า Infinity สภาพป่าที่นี่ หญ้าสูงเกือบเท่าหัวผมเลยครับ ซึ่งแบบ
ยืนขึ้นสิยืนขึ้นสิ
หญ้าจะสูงไปไหนเนี่ย อ่ะอ๋อเออใช่เนาะเออโอ้ย อึ๊บ อ่า ฮ่า ฮู้อ่ะนะครับถ้าเกิดเราหลงป่านะครับผมไปเจอวิธีหนึ่งมาครับที่จะช่วยให้เรามีชีวิตรอดกลางป่าได้ครับเราก็ต้องหาของที่เราพอจะมีอยู่ในตัวมาทำอาหารครับเหมือนก็บอกกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับถ้าเกิดเราไม่อิ่มเราอาจจะตายอยู่กลางป่าก็ได้ครับและสิ่งที่ผมพบเจอมานะครับอันนี้อันนี้อันนี้ เห็นไหมครับ วิธีการทอดไข่ดาวด้วยกระป๋องครับวิธีนี้แหละที่จะช่วยชีวิตผมกลางป่าอันรกทึบอันนี้ได้ครับอ่ามันจะทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
เดี๋ยว
ฮะ
นี่คือชุดเดินป่า
เอ้าทำไมอ่ะเขาผิดตรงไหนมันมีส่วนไหนที่ไม่เหมาะกับการเดินป่าบ้าง
อ๋อ โอเค
เห็นไหมหมวกก็มีพร้อมแดดไม่ร้อนเสื้อก็แขนยาวป้องกันแดดรองเท้าก็คล่องตัวสบายเดินง่ายไปได้ทุกที่
อือฮะแดดไม่ร้อนอืม อือฮึ มีทากอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เห็นไหม
ทากมีไหมเนี่ย
เออ
<laughs> นี่เราอยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอดาริ
เฮ้ยอย่ามาถ่ายดิ แพนไปมุมนู้นอย่าไปมุมให้คนเห็นบ้าน
เอาเอา
อ่าเอาไหมเอาไหมนี่เราอยู่ในป่านะครับป่ารกทึบตรงนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับตรงนี้ทั้งหมดหันไปไหนเล่าทั้งหมดคือป่าล้วนๆเลยนะครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแมว แมวมา
อ่ะเพื่อนๆครับกว่าเจ็ดชั่วโมงที่ผมเดินทางมาประมาณห้าร้อยกิโลครับตอนนี้ผมเจอบ้านหนึ่งหลังครับผมไม่แน่ใจว่าบ้านหลังนี้มาตั้งอยู่กลางป่าได้ยังไงครับเป็นบ้านร้าง
ยัง ยัง
ยังไม่เข้าไปใช่ไหม
ยังไม่หยุด ยังเพอเจอ
<laughs> หยอกหยอกสร้างสีสันไงเมื่อกี้มันจะได้แบบเออหรือเพื่อนแบบเบื่อไทยในสตูใช่ไหมนี่เราออกมาข้างนอกก็จัดเต็มเลยไงอ่าอ่ะมาอันดับแรกครับถ้าเราจะทอดไข่ดาวในกระป๋องเหมือนในรูปนั้นนะครับต้องมีอุปกรณ์ก่อนครับซึ่ง
เออ ไข่
ซึ่ง
ไข่ไง ไข่
ไข่ก็ อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมหาอุปกรณ์ก่อนรู้สึกผมพกพกของทั้งหมดมานะน่าจะมีอยู่ตรงนี้นะ อันดับแรกแน่นอนเราจะทำไข่ก็ต้องมีไข่ใช่ไหมล่ะครับซึ่งพอดีเลยพกมาเฉยเลยครับอยู่ใน โอ้โหพกไข่มาพอดีเป๊ะเลยครับอ่าไข่หนึ่งฟองครับต่อมาก็ต้องกระป๋องน้ำอัดลมโอ้โหเดี๋ยวดูดิเอ้ยมีพอดีอ่า ต่อมาครับต้องตัดกระป๋องน้ำอัดลมใช่ไหมคัตเตอร์คัตเตอร์เดี๋ยวดูกันนะ อ้าวมีแล้วก็จะจุดไฟใช่ไหมครับใช้เทียนแล้วกันน้องง่ายๆเทียนคนบ้าอะไรพกเทียนมาเดินป่าเออเอ้ามีเฉยเอ้า เทียนจุดไฟด้วยยังไงทีนี้นะอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่า
แว่นขยาย
ไฟแช็กดิไฟแช็กก็มีอ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวมือเลอะกินไข่เดี๋ยวมือเลอะมีช้อนเอาช้อนด้วยดีกว่า <laughs> ช้อนก็มีเฮ้ยเอ๊ะแล้วเหลืออะไรในกระเป๋าอีกมั่งเดี๋ยวดูกันนะ เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรเนี่ยเรามีอะไรเนี่ย
ว้าว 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 ว้าว
โอ้
เอามาตกปลา
โอ้ อยู่ในกระเป๋าได้ไงเนี่ย โอ้ หนักมากหนักอือหือ
อาการเธออะหนัก
<laughs> เอาเอาคำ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 มามาทำกันดีกว่ามาเมื่อกี้ทั้งหมดคือมุกตลกเล่นขำๆครับแต่ตอนนี้ต่อไปจะเป็นการทดลองทำของจริงแล้วครับอ่ะมาอุปกรณ์พร้อมแล้วครับขั้นแรกเดี๋ยวเราเตรียมที่ตัวกระป๋องก่อนละกันนะครับอันนี้ก็เป็นโค้กนะเราก็เอาน้ำออกก่อนซึ่งถ้าเราหลงป่าจริงก็ดื่มไปแต่ที่ผมไม่ได้หลงครับก็จะเททิ้งไปให้หมดนะครับ
เทอะไรละใส่แก้ว
ฮะใส่แก้วเหรอ
เออ
มีแก้วไหม
มีไหมล่ะ เสื้อโดเรมอนเธออะ
เฮ้ยจริงเหรออย่าบอกนะว่ามี อ้าวเฮ้ยเอ้ามีจริงก็บ้าไปแล้วเฮ้ยโหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเรื่องอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเอออ่ะ
นี่อาการหนักแล้วเนี่ย
อืม เทออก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 ให้หมด เฮ้ยฮึบ
ล้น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 
ฮึบ ฮึบ
ล้น
นี่เห็นไหม
อุ้ยเป่าแล้วฟองหายเลยอะ
ทำไมรู้ไหมไม่ได้แปรงฟันเมื่อเช้าฟองมันเหม็นอ่า
ทำไม อะไรวะ โอเค
โอเค
กินโชว์กินโชว์กินโชว์
โชว์ทำไมอ่ะกินโค้กไหมต้องโชว์ด้วยเหรอ
เออ
อืมขั้นแรกครับแล้วก็เปิดกระป๋องเปิดให้มันเป็นใส่เทียนจุดไฟได้อะพวกง่ายๆเจาะไงก็ได้แล้วแต่นะเปิดเหมือนกันเปิดข้างเปิดข้างดีกว่านะวางวางดีกว่าเดี๋ยวพลาด อ่าโอเคได้
อืม
อ่ะแล้วก็ต้องคว่ำลงอย่างนี้ปุ๊บเพื่อที่จะเอาไข่ทอดบนนี้อ่า
ไข่
จากนั้นเราก็เอาเทียนตั้งข้างในแล้วก็จุดก็เดี๋ยวเราตอกไข่ก่อนดีกว่านะ ตอกไข่ก่อนแล้วค่อยจุดเทียน
อืม
ตอกไข่ตรงนี้ซึ่งดูแล้วมันเล็กมากเลยน่าจะต้อง ไม่หมดน่าต้องเอาไข่ขาวออกไปสักหน่อยนึง
เอาเอาเอา เอาเอา
ปุ๊บอ่า
อืม
เลอะเทอะจัง
เออนั่นน่ะสิ
อืมอุ้ยแค่ไข่แดงก็เกือบเต็มแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจุดไฟแล้วก็เอาไปวางข้างในกันได้เลยอ่านี่อย่างนี้โอเคสวยแล้วโอเคตรงนี้จุดไฟเสร็จเรียบร้อยครับตรงนี้เราก็รอครับรอให้มันสุกครับพอสุกก็จะได้กินได้ครับนี่เฮ้ยทำหน้าจะสุกแล้วเนี่ยดูดิดูครับเห็นไหม
อืม
เนี่ยต้มไข่ขาวเป็นขาวๆแล้วครับเห็นไหมอ่า
เฮ้ย
จะสุกแล้วจะสุกแล้วจะได้กินแล้วไม่น่าเชื่อนะแค่จะเทียนอันเดียวอ่ะแค่เทียนธรรมดาอันเดียวเนี่ยเห็นไหมดูดิ
สุกแล้ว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 
จะไม่สุกได้เลยอ่ะอ่า
เป็นมาตูมแล้วมาตูม
อู้นี่วิธีที่เขาแชร์กันใช้ได้จริงครับทำไข่ดาวสุกได้จริงโอ้โห นี่กำลังสุกอย่างต่อเนื่อง จะได้กินไข่สุกๆกลางป่าเขาที่รกร้างไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่เลยครับ
อ้าวหนึ่งนอนอยู่ ข้างใต้มันเป็นยังไงอะข้างใต้มันไหม้ปะ
<laughs> มันสุกได้เฉยเลยเนาะเออ มันสุกได้เลยเนาะ
อุ้ยไม่
ไหนเฮ้ยไม่ไหม้
ไม่ไม่
ไม่ไหม้
ไม่สรุปไม่ไม่
ไม่ดิมันไม่ไหม้ดิ
เออไม่หรือไม่ไม่
ไม่มันไม่ไหม้ไงพูดอะไรกันเนี่ย
เป็นไงไข่เป็นไงบ้าง
ไข่ก็ก็สบายดี <laughs> ยังอยู่ครบเหมือนเดิม
<laughs> ไข่วันนี้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ไข่อะไรของเธอ
ก็ก็ไข่นี่ไงไข่เปลือกยังอยู่นี่ไงตรงนี้ขอทำพับเท่ๆหน่อยครับ
เออ
เอาเฮ้ยอย่าอย่าขวางทางดิกำลังทำเท่ๆเฮ้ยนี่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 เฮ้ย
ชน
จะแตกแล้ว
แสดงว่าทำได้จริง
จะแตกแล้ว
อะไรแตก
ไข่แตกนี่
แล้วเราก็ต้องมีถ้วยสิมีถ้วยมีช้อนส้อม
อย่าบอกนะว่าเขาก็มีถ้วยเนี่ยฮะเดี๋ยว
โอ้โหนี่กะละมังเขา
เนี่ย เชื่อที่สุดยอดจริงๆอ่ะตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะได้แล้วแหละเนี่ยข้างบนก็คือสุกแล้วทั้งไข่ขาวและไข่แดงตรงนี้กำลังสวยเลยพอดีเลยเป็นยางมะตูมพอดีเลยนี่เนี่ยเจาะแตกเลยเห็นไหมเฮ้ยอย่างนี้แสดงว่ากินได้แล้วอ่างั้นเดี๋ยวเราตักเดี๋ยวเป่าดับไฟก่อนเดี๋ยวอู้น่ากินจุงเป็นไข่ครกนะเขาว่าเขาว่าเป็นไข่ครกอุ้ยร้อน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 อุ้ยติดเลยอ่ะข้างล่าง
ไข่ครกไข่ครก เออไข่ ข้างล่างน่าจะไหม้แล้วหรือเปล่า
อืม เฮ้ยอึ๊บ อึ๊บ
อืม
<laughs> ได้แต่ไข่แดงทั้งนั้นเลยเนี่ยที่ข้างล่างก็พอได้อยู่เนาะอืม
คือไข่ขาวอะหกไปหมดแล้วไงตั้งแต่แรก
อ่าโอเคอ่ะทีนี้แหละครับถึงขั้นตอนสำคัญครับเรามาลองชิมกันดูดีกว่าครับว่าไข่ดาวจากกระป๋องจะรสชาติเป็นยังไงครับแต่ดูแล้วน่าอร่อยไม่แพ้กับทอดในกระทะเลยนะครับมานะครับหนึ่งสองสาม
ไม่รู้หรอว่ามันอันตรายกินไปได้ยังไง
อันอันตรายอะไรอุ้ย
ฮะ อันตรายไปดู
อันตรายอะไร ดูดูอะไรเราอ่านข้อมูลใน Facebook นี่เราก็ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ขนาดนั้นเนี่ย นี่โทรศัพท์ก็มีมีทุกอย่างครับอ่ะมาเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูด้วยข้างๆก็ได้นี่ครับอ่ะนี่ครับก็เป็นเพจของจ่าน้ำแอดดิกนี่แหละเขาบอกว่ากระป๋องน้ำอัดลมเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำอาหารครับมันโดนความร้อนได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่มากขนาดที่จะทำให้อาหารสุกได้ครับการที่มันโดนความร้อนแบบนี้นานๆนะครับมันจะทำให้สารเคมีที่ปนเปื้อนอยู่ข้างในออกมาครับเพราะตัวกระป๋องน้ำอัดลมเนี่ยมันไม่ได้มีแต่อลูมิเนียมอย่างเดียวครับมันมีพวกสารเคลือบกระป๋องหรือว่าพวกสีต่างๆที่ใส่อยู่เนี่ยให้มันเป็นสีสันสวยงามอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้มันกินไม่ได้ครับมันเป็นโลหะหนักทั้งหมดเลยครับซึ่งถ้าได้รับปริมาณมากๆอาจจะมีผลทำให้เป็นอัลไซเมอร์ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการทอดไข่แบบนี้ไม่ควรทำเด็ดขาดครับแปลว่าเอาพวกสารเคมีพวกโลหะหนักเข้าไปในร่างกายของเราครับแต่สำหรับผมวันนี้ผมไม่กลัวครับเดี๋ยวผมจะกินให้ดูเลยนะครับ
เอาอะไรอีก
โอเค โอเคครับ
ยังยัง
ไม่กินแล้วครับ ไม่กินแล้วครับ
เออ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 ให้ความดูคนอื่นแล้วยังจะกล้าก
โอเคครับ โอเคครับ อุ้ย อุ้ย โอิเคครับโอเค
นยังจะ
โอเคครับ
ท้าทาย
โอเค เอาไปห้าพันไปซื้อแหวนเพชรไป
โอเคโอเคห้าพันได้แหวนเพชรขนาดไหนเชียวฮะ
อุ้ย พอแล้ว อ่ะนั่นแหละครับ มันไม่ควรกินครับ
เสียทรงเสียทรงเสียทรง
ผมเสียทรงหมด เห็นไหมครับ ผมยังกินไม่ได้เลยครับ ว่าเมียไม่ให้กินครับ
จะกินไหมล่ะ
อุ้ย โอเคครับขอโทษครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ย
ให้ให้
อ่ะ ทั้งหมดเนี่ยแหละก็คือการทอดไข่ในกระป๋องครับ คือผมมาทำให้ดูว่ามันทำได้จริง มันสามารถทอดสุกได้จริง แต่ผมก็อยากจะมาเตือนเพื่อนๆว่ามันกินไม่ได้นะครับ กินได้แหละ แต่ตาย เอาไงเลือกเอาเออ
ก็กินไข่ดิบไปเลยดีกว่า
ถ้าอยากกินไข่ดิบก็พอกินได้ถ้ามันสะอาดพอนะ แต่ว่ายังไงก็ตามอย่ากินด้วยวิธีนี้เด็ดขาดนะครับ ที่เขาแชร์กันใน Facebook หรือว่าใน YouTube ที่เจออาจจะเป็นทำเพื่อขำๆทำเพื่อแบบเป็น life hack เป็นอะไรดูเจ๋งๆอ่ะ แต่ความจริงมันไม่ได้ไงครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ ยังไงเจออะไรใน YouTube ใน Facebook มาเรามาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่า มันอันตรายหรือเปล่านะครับ แล้วชีวิตของเพื่อนจะปลอดภัยขึ้นนะครับ วันนี้ได้รู้กันไหมนะครับว่าอย่าทำเด็ดขาดนะครับ มีตอนนี้กันมาคิดครับ อย่าหาทำนะจ๊ะ อ่ะโอเค วันนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์ให้กับชุดของผมนี้หน่อยแล้วกันนะครับ ถ้ามียอดไลค์เยอะเดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะใส่ชุดอย่างนี้ในการถ่ายวิดีโอเดินป่าอะไรอย่างนี้เลยนะ จริงๆอันนี้มันเป็นชุดอยู่บ้านของผมอยู่นะ ชุดอยู่บ้านชุดนอนผมก็ใส่ประมาณนี้อยู่แล้วนะ ก็เป็นแฟชั่นยุค สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครจะเอาไปแต่งตามก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ผมไม่ถือลิขสิทธิ์นะครับ ไปได้เลยครับ ถ้ากล้าพอนะครับอ่ะโอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะผมลงวิดีโอใหม่ทุกวันครับ ไม่มีวันหยุดเลยครับ สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบห้า วิดีโอนะครับ มีความสนุกและสาระมาเสิร์ฟเพื่อนๆแบบไร้ขีดจำกัดตลอด ยังไงก็กดกระดิ่งข้างๆไว้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ ไหนๆก็กระเป๋าเยอะนะ เดี๋ยวผมมุดเข้ากระเป๋าเลยดีกว่า ไปนะครับ สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย ปิ้งอ่างง งง งงเด้ งง